มาแล้วครับแต้มแรก
โอ้จะหลุดเอาแล้วเนี่ยพี่เอกเชี่ย
สุดขอบนู่นนะ
ตอบเลย เจ้าหนึ่งเทพจัดแล้วครับหนึ่งแต้ม ไปเหยียบโคนเลยนะเนี่ย
อืม โอ้โหขนกระจุย
โอ้โห
<laughs>
ดูจัด
อืม
สีอะไรพับพับพับเนี่ยโอ้โห อย่าดิ้นทำไมขน <laughs> เสียดายขน
ไป
ขุนช้างจัดแล้วครับหนึ่งแต้มหมานหมานครับผม
ขุนช้างจัดให้แล้วครับ แต้มที่สองแล้ววันนี้
จะลงได้ผมรู้สึกหาย เสียงดีครับตัวนี้เสียงดีเสียงใหญ่อยู่หมานหมานครับผมขุนช้างจัดแล้ว แต้ม แต้มที่สองของแล้วแต้มแต้มนำโชค แต้มแรกเขาโชคว่า
<laughs> นำโชคจัดให้หนึ่งแต้ม โอ้โหขนเละอีกแล้ว
นี่ครับหมานหมานครับผมเจ้านำโชค
อืมมันหมานครับ
เสาเดิมที่เดิมครับเจ้านำโชคแต้มสอง
เสาเดียวสองตัว
เดิมที่เดิมครับ โอ้โหดีนะเหยียบก่อนแม่งตาเล็กมาพอดีเลย
<laughs>
ครับ
หมานหมานอีกแล้วครับนำโชค
หมานครับนำโชค สี่แต้มแล้วครับวันนี้
อ่า จานขวัญจัดอีกแล้วครับ แต้มที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย หกแล้ว
ไม่เปล่าที่ครูหนุนนะ กำลังโชคครับผมวันนี้หมาน
อืม
อุ้ย เออเหี้ยสิทธิ์อะไรวะ ลองขึ้นอีก
นำโชคจัดให้
ครูหนุนครับตัวนี้ครูหนุน
จัดไปครับ
อืม เอาละครับขึ้นถึงเทพ
หนึ่งเทพจัดไปครับ
ครับผม
หกแต้มแล้ววันนี้ แต้มที่หกมาแล้ว
ตัวที่บินออกจากไอ้จุดค้างแน่เลยเนี่ย
เออเออน่าใช่ เขาชวาวะนะ <laughs> อือหืออือหือ มองไม่เห็นว่าทางเนี้ย เออไม่เห็น
อืม วนปุ๊กเลยว่ะ
อ้วนปักเลยจัดไปแต้มหกอาจารย์ขวัญวันนี้
ไปครับผม เอาแล้วครับเจ้าหนึ่งเทพจัดอีกแต้มครับผม ถ่ายเองครับพี่เอกอยู่หัวซอย เอาละครับดิ้นปับๆเลยครับดุครับตัวนี้ ไม่ถึงสองนาที ปับปับปับเลยครับ เดี๋ยวลงมาดูตัวตนครับผม
เรียบร้อยครับ เรียบร้อย
ตามไปดูครับอาจารย์หน่อยครับ ตัวหมายครับอ่างตลอดครับ ขลมครับ ไม่รู้ว่าเหยียบหรือไม่ครับ ต้องตามไปดูครับ แต่ว่าเหยียบนะครับ อาจารย์แกว่าเหยียบ แมบไหมครับ แมบเถน อ๋อครับ แมบเถนครับ อาจารย์หน่อยครับ อ่างตลอดครับตัวนี้เสียงเล็ก อ๋อใช่ครับ แมบแล้วครับ ดิ้นแล้ว นี่นะครับเศร้า ดิ้นพับๆครับ แมบเถนครับ แมบเถน เอาลงมาดูครับ ลงมาดูกันนะครับ นี่นะครับ อ่างตลอดครับ อืมครับนี่
ครับผม
ครับ
ทีเด็ดทีเด็ด
ทีเด็ดนะครับตัวนี้ครับ
สวยมาก